คือบางสื่อก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่สงครามรัสเซียกับยูเครนนะคะ แต่ว่ามันเป็นสงครามระหว่างรัสเซีย ยู เอส ยู เค เนโต ด้วยนะคะ อาจารย์มองยังไงคะ
ถ้าเราดูให้ชัดนะครับ ในกรณีบางคนนะถ้าเป็นสื่อทางด้านของรัสเซียทางด้านเขาเรียก proxy war ซึ่งอันนี้ก็โอเค ถ้าจะมองในนี้ก็ไม่ผิด แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งนะฮะจากนาโต้นะครับจากประเทศต่างๆนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกประเทศ เขาก็มองว่าอันนี้เป็นการที่ทางด้านรัสเซียเนี่ยละเมิดกฎบัตรสหประชาชาตินะครับคุกคามอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งก็เปิดฉากให้อะไรครับ ทางด้านนาโต้เนี่ยเข้ามาป้องกันภัยคุกคามที่มาจากทางด้านนี้ เพราะว่าภัยคุกคามที่มาเล่นจากทางยูเครนนั้นอาจจะขยายวงไปสู่นาโต้ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีมันเป็นเรื่องของอะไรครับ เป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับทางด้านยูเครน